ครับก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี มารักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ กับศึกเจ้ามวยไทยครับ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกสี่ นะครับเป็นการชิงแชมป์ มวยรอบมาบินน็อกเอาท์นะครับ ชิงที่สามชิงที่หนึ่งนะครับแล้วก็ คู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์ของเจ้าเพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์นะครับ เจอกับเจ้าสันเพชรโสสละชีพนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขามาว่ากันนะครับ ฝากถึงผู้มีอุปคุณก่อนนะครับผู้มีอุปคุณของผมก็คือสโบเบ็ตสามห้าเก้านะครับ เว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปนะครับออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ add ไปเลย มี at นำหน้านะครับ at สามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับนำเรียนไม่ลังผมเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์วิจารณ์มวย ศึกเจ้ามวยไทยได้เลย ชิงที่สามมาบินครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์สมานชัย ที พี เอ็ม ยิมครับพบนาคีศิริลักษณ์มวยไทย เจ้าสมานชัยนี่มาเสียบแทนนะ อ่ามาเสียบแทนเจ้า อะไร power รูปภูเก็ตอะ ไอ้สมานชัยเออสมานชัยเจ power รูปภูเก็ตนะครับ เอ้ยไม่ใช่เจ้าเจริญชัยเจริญชัยเจ power รูปภูเก็ตนะครับ แรกเริ่มมันจะต่อยกับใจนี่ไอ้เจริญชัยไปไหนไม่รู้ เอาสมานชัยมาเข้าเวรแทนนะครับ เจ้าสมานชัยหรือว่าเจ้าเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลเลอรี่ครับยี่สิบปีขวาจากสตูลนะครับครบเครื่องหนักแรงปลายมั่นคง ล่าสุดแพ้เมาคีเพชรสี่หมื่นนะครับ ส่วนนาคีศรีลักษณ์มวยไทยสิบแปดปีรุ่นน้องซ้ายจากอุดรธานีครับ เตะซ้ายต่อยซ้าย ลุกได้รับดีปลายมั่นคงเหมือนกันนะครับล่าสุดไปแพ้น็อกเจ้าเมาคลีเพชรสี่หมื่นนะครับ เล่นด้วยสกอร์ต่ำนะครับสมานชัยทีบีเอ็มยิมครับ หนักแรงทุกลูกนะครับหรือว่าเจ้าเพชรตะวันหลังพระจันทร์เจลลี่คู่แรกเปิดหัวทำทุนไปเลย รางวัลปลอบใจไปไอ้สมานชัย จัดไปครับ สมานชัยทีบีเอ็มยิมครับวันนั้นนี่โอ้โหคาใจเหลือเกินใส่กับใครยกพันล้านวันนั้นนะครับ อืมอ้าวรางวัลปลอบใจเอาที่สามไปไอ้หนู มาถึงคู่สองชิงที่หนึ่งมวยรอบมาบินครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ เมาคลีเพชรสี่หมื่นหรือว่าชอจรุนในบัดนี้ พบหยกพันล้านพีเคแสนชัยนะครับ เมาเคเพชรสี่หมื่นสิบแปดปีขวาจากกระบี่ ครบเครื่องหนักแรง นอกได้ในดี ในเหนียวหนึบเลยไม่ดีเหนียวเลย เหนียวตั้งเมเลยลายนี้หนักแรงด้วยนะครับล่าสุดชนะน็อกเจ้านาคีศิลักษ์บุไทย ส่วนเจ้าหยกพันล้านพีเคหรือว่าเจ้าหยกเพชรสิทธิ์สอนพิชัยเดิมนะครับ รุ่นน้องสิบเจ็ดปีขวาจากบุรีรัมย์นะครับ ครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงลายนี้นะ พัฒนาหัวจิตหัวใจขึ้นมาแข็งแกร่งแข็งแรงหุ่นบักบึกบึกดีเหลือเกินตอนนี้ ล่าสุดไปชนะน็อกเจ้าเจริญชัยเกพาวภูเก็ตนะครับ แม่ คิดถึงค่ายพีเคและคิดถึงนมเปรี้ยวตลอดเลย อ่ะจัดไปครับเมาครีเพชรสี่หมื่นนะครับ น่าจะเป็นแชมป์มาบิน ได้ในที่สุดนะครับ นะจัดไปเมาคลีคู่สอง มาถึงคู่เอกนะครับป้องกันแชมป์ของเจ้าเพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์นะครับ แชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ เจ้าเพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์นะครับหรือว่าเจ้าดาวดาวเชิงดอยศิษย์นายกพิเดชนะครับ เพชรศักดิ์ชัยหมวดดับลำปางแดงเขาทราย ศิษย์นายกพิเดชนะครับ โอ้หลายขอกข่ายลายดีนะครับหรือว่าเจ้าดาวดาวเชิงดอยเดิมนะยี่สิบเอ็ดปีมวยขวาจากลำปางครับ เตะหนักต่อยแรงนะครับครบเครื่องหนักแรงปลายมั่นคง นะครับล่าสุดไปแพ้พลิกให้กับเจ้าสุริชัยสอสมหมาย นะครับ ส่วนคู่ต่อกรครับสันเพชรสอสละคีบครับรุ่นพี่ยี่สิบสี่ปีครับขวาจากลพบุรีนะครับ สันเพชรนำแสงก่อสร้างเดิม ครบเครื่องนะครับ สายหน้าดีลุกได้รับดีนะครับปลายมั่นคงเหมือนกัน ล่าสุดนี่ไปแพ้เจ้านาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับ ไม่ถึงครับ ยังไม่ถึงจัดไปที่ดาวเชิงดอยหรือว่าเพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์ครับ แชมป์ยังอยู่ที่เดิม นะครับจัดไปที่เพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์นะครับ มาถึงคู่สี่ ถ้าเกิดไม่น็อกนะก็อาจจะได้ดู ถ้าเกิดมันน็อกกันก็อาจจะได้ดู ไม่พิธีมันไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกจริงที่ สังเกตดูอ่าชิงชิงชิงอะไร ชิงไอ้ไทยกับไอ้นั่นอ่ะมันยังไม่มันยังได้ดูคู่สี่เลยนะ อ่าถึงไงก็ได้ได้ได้กันได้เสียกันในหูในสายละนะ การชัยจิตเมืองนนท์นะครับพบเดชศักดาชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ เจ้าการชัยในรุ่นพี่นะ ยี่สิบเอ็ดปีมวยขวานะครับจากยโสธรนะครับ ประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับซ้ายหน้าดีเตะซ้ายหน้าดีมากนะครับหนักแรงด้วยนะครับออกจะเป็นสองแข้งสองกาดหมอเนี่ยนะล่าสุดไปชนะเจ้าเพชรพีระ เพเบสหนึ่งหกแปดนะครับ ส่วนเจ้าเดชศักดาชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับหรือว่าสิบปากพนังนะครับ รุ่นน้องสิบแปดปีซ้ายจากกำแพงเพชรนะครับ อ่าหมอนี่ก็สไตล์ครบเครื่อง นอกได้ในดีนะครับหัวจิตหัวใจมาตรฐาน แพ้น็อกเพชรแสนคมศิษย์นายกต่างครับล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านั้นไปชนะน็อกเจ้าวิษณุพรยุ้ยการช่างนะ หนักแรงเหมือนกันนะครับ อ่ะจัดไปครับการชัยกินเมืองนนท์ครับคู่ที่สี่ เผื่อได้ดูนะครับหรือว่าถ้าได้ดูดูยกหนึ่งสองยกก็คงจะได้เสียกันในหูในสายตามสเต็ปเดิม นะครับ อ่ะ ก่อนจะย้ำให้อีกทีฝากถึงผู้มีพระคุณเช่นเดิมครับสโบเบตนะครับนะแอดไปเลยนะครับมีแอดดำหน้า นั่งอยู่บ้านนอนอยู่บ้านจิ้มได้ตลอดนะครับนะฝากไว้ด้วยฝากไว้น้อมใจด้วยสโบเบตผู้มีอุปการคุณนะครับ แอดไปก่อนนะครับมีแอดดำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า S B O B E T นะครับ คู่แรกจัดหนักจัดเต็มครับสมานชัย ที พี เอ็ม ยิมครับ รางวัลปลอบใจจัดไป คู่สองเมาเคครับ จะเป็นโคตรเด็ดได้หรือไม่รอหลังช่างนะครับ คู่สามเพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์ จัดเต็มคู่สี่การชัย จิตเมืองนนท์ ตามนี้นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็เหมือนเดิมเจอเจอกับผมในชอบหลังช่างนะครับ ทุกเช้าก่อนปล่อยตัวชอบหลังช่างนะครับทุกศึกทุกสาย ทุก สถานีนะครับที่มีการถ่ายทอดนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย สวัสดีครับ